สวัสดีครับสถานการณ์ในพม่าตอนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจนี่หลายอย่างนะครับภาพรวมก็คือมีการต่อต้านของประชาชนโดยใช้กำลังนี่มากขึ้นการลอบโจมตีทหารและก็ตำรวจของพม่าจุดเล็กๆนี่เริ่มมีมากขึ้นนะครับมันบ่งบอกว่ามีโอกาสเนี่ยนำไปสู่สงครามกลางเมืองหากพม่าควบคุมไม่ได้นะครับก่อนอื่นแอดมินขออนุญาตแจ้งเรื่องเพจใน Facebook ที่นำชื่อช่องของแอดมินไปสร้างเพจแล้วก็ใช้โลโก้นี้คล้ายกันนะครับจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ยแอดมินไม่โอเคเลยแจ้งให้ทราบว่าเพจนี้ไม่ใช่เพจของแอดมินนะครับเพราะว่ามีการนำคลิปของหลายช่องเนี่ยมาลงในเพจอาจทำให้เข้าใจผิดกันได้และทุกคนสามารถกดติดตามช่องของแอดมินได้ในทาง YouTube นะครับ เรื่องราวในพม่าที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือรัฐกะเหรี่ยงซึ่งกำลังของกะเหรี่ยงหรือว่า KNLA เนี่ยกำลังล้อมฐานของพม่าอยู่นะครับและกะเหรี่ยงก็ได้ยึดฐานได้หลายฐานแล้วบริเวณแม่น้ำสารวินสถานการณ์ดูเหมือนว่าพม่าจะเพียงพล้ำพม่าก็พยายามยื้อแล้วก็ดึงเกมนะครับเกมของพม่าก็คือให้ BGF เนี่ยมาช่วยพม่า BGF ก็คือกองกำลังของคนกะเหรี่ยงที่แยกตัวไปเข้ากับพม่าพม่านี่หวังให้กะเหรี่ยงมารบกับกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับจนผู้บัญชาการกองพลน้อยที่5หรือว่า KNLA 5ออกจดหมายเตือนสติเรียกร้องชาวกะเหรี่ยงให้ลุกขึ้นมาสู้กับพม่าซึ่งคราวนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับกระแสการเรียกร้องกดดันไปยัง BGF ซึ่งก็เป็นกะเหรี่ยงแต่ว่าทำงานให้กับพม่านะครับ BGF มีการนำกำลังเข้าไปบริเวณกองพลน้อยที่ 5 แต่ว่าให้สัมภาษณ์ว่านำกำลังเข้าไปเนี่ยเพื่อไปรักษาความปลอดภัยไม่ได้จะเอาไปรบกับกะเหรี่ยงด้วยกันเองนะครับซึ่งก็คงมีคำถามแล้วว่า BGF ไปรักษาความปลอดภัยอะไรรักษาความปลอดภัยบ้านคุณป้าคุณเหลอครับไม่มีใครไว้ใจ BGF สถานการณ์แบบนี้กองกำลังของกะเหรี่ยงต้องการการร่วมมือร่วมใจของชาวกะเหรี่ยงเอง You never walk alone นะครับสำหรับกองพลน้อยที่ 5 ในระหว่างที่กองพลน้อยที่ 5 ล้อมพม่าและต้องการการร่วมมือจากกะเหรี่ยงทุกกลุ่มเนี่ยแล้วก็มีมือหนึ่งยื่นเข้ามานะครับเป็นมือเล็กๆจาก ANC หรือว่า Arakan National Council สภาแห่งชาติอารักันนั่นเอง ANC อันนี้เป็นองค์กรทางการเมืองของรัฐยะไข่นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2547 ANC มีกองกำลังก็คือ AA หรือว่า Arakan Army นะครับอันนี้เป็นชาวยะไข่ที่เป็นพุทธไม่ใช่กองกำลังของชาวโรฮิงญาอันนี้มันคนละอันกันนะครับแต่ว่าอยู่ในรัฐยะไข่เหมือนกันมีคนสงสัยว่า AA หรือว่ากองทัพอารักันเนี่ยยกทัพมาช่วยกะเหรี่ยงเลยครับมาทางไหนเพราะว่ามีเมืองพม่ากั้นอยู่ซึ่งมันก็ยากที่อารักันจะถือปืนข้ามเมืองย่างกุ้งข้ามเมืองพักโก้หรือว่าหงสาวดีเข้ามารัฐกะเหรี่ยงได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ANC แล้วก็กองกำลังเนี่ยอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงอยู่แล้วนะครับมีการนำคนมาฝึกในรัฐกะเหรี่ยงและกองกำลัง AA ที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงนี่แหละครับไปช่วย KNLA รัฐยะไข่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐกะเหรี่ยงมาตั้งแต่อังกฤษให้เอกราชแล้วนะครับกะเหรี่ยงก็มีการฝึกอาวุธแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่กองทัพอารักันในรัฐกะเหรี่ยงเองแล้วก็กลับไปเคลื่อนไหวในรัฐยะไข่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกองทัพอารักันที่ไปช่วยกะเหรี่ยงเนี่ยไม่ได้เดินทางมาจากรัฐยะไข่นะครับแต่ว่าเป็นกองทัพอารักันที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงอยู่แล้วนอกจากรัฐกะเหรี่ยงแล้วนะครับกองทัพอารักันเนี่ยก็ยังได้รับความช่วยเหลือลักษณะเดียวกันนี้จาก KIA หรือว่ากองทัพเอกราชกชินด้วยนะครับช่วงก่อนมีข่าวว่า AA หรือว่ากองทัพอารักันเนี่ยร่วมกับ TNLA กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางแล้วก็กองทัพโกกั้งนะครับเข้าโจมตีป้อมตำรวจของพม่าใกล้เมืองล่าเสี้ยวรัฐฉานตอนเหนือก็เป็นกองกำลังของอารักันที่ไปฝึกอยู่ในรัฐคชินอยู่แล้วนะครับก็เลยเข้าโจมตีร่วมกันได้กองทัพอารักันไม่ได้หอบหิ้วเดินทางไปช่วยจากรัฐยะไข่นะครับเพราะว่าระยะทางนี้ไกลมากแล้วก็ไม่รอดสายตาพม่าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับกองทัพอารักันที่อยู่นอกพื้นที่เนี่ยก็มีอยู่ทั้งในรัฐกชินแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงขอย้ำอีกครั้งนะครับกองทัพอารักันหรือว่า AA เนี่ยไม่ใช่โรฮิงญาแต่ว่าเป็นกองทัพของชาวพุทธที่อยู่ในรัฐยะไข่นะครับ สภาแห่งชาติอารักันหรือว่า ANC ซึ่งก็อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงเองก็ได้ส่งกำลังของตัวเองเนี่ยไปช่วย KNLA นะครับอันนี้เข้าทำนองอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายผู้บัญชาการสูงสุดของ ANC รายงานผลงานของกองทัพอารักันที่ร่วมปฏิบัติการกับกองทัพกะเหรี่ยงว่าสามารถยึดฐานพม่าได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในเขตเมืองผาปูนหรือว่ามูตรอของรัฐกะเหรี่ยงได้แบบง่ายดายแล้วก็สามารถยึดอาวุธได้จำนวนมากนะครับซึ่งทหารพม่าพากันล่าถอยบางส่วนเนี่ยหนีเข้าฝั่งไทยนะครับบางส่วนก็หนีไปรวมกับฐานอื่นแตกกระจายกันไป ANC นี่มีกำลังพลในรัฐกะเหรี่ยงประมาณ100นายนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพอารักันแต่ก็แยกออกมาเป็นกองกำลังของ UNFC นะครับหรือว่า United Nationalities Federal Council ไม่ต้องแปลกใจนะครับในรัฐหนึ่งๆก็จะมีหลายองค์กรในรัฐยะไข่มี3องค์กรใหญ่ๆนะครับนอกจาก ANC Arakan National Council หรือว่าสภาแห่งชาติอารักันแล้วนะครับก็ยังมี ALP Arakan Liberation Party พรรคปลดปล่อยอารักันพรรคนี้หยุดยิงกับพม่าไปแล้วเป็นสายอ่อนนะครับแล้วก็ยังมี ULA หรือว่า United League of Arakan หรือว่าสหสันนิบาตอารักันนะครับซึ่งกองกำลังอารักันหรือว่า AA เนี่ยก็เป็นกองกำลังของ ULA นี่แหละครับ ถ้าลงรายละเอียดนะครับกองทัพอารักันที่เป็นพันธมิตรกับรัฐกชินกับอารักันที่เป็นพันธมิตรกับรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมีความต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าที่เหมือนกันก็คือยังไม่ยอมหยุดยิงกับพม่าถามว่าเป็นพวกเดียวกันไหมก็ไม่เชิงแต่ว่าคุยกันได้นะครับนายพลหนุ่มตะวันที่เป็นผู้นำ AA ที่เราคุ้นหน้าอันนี้ใกล้ชิดกับ KIA ของรัฐกชินนะครับส่วนอีกกองทัพที่เป็นชาวโรฮิงญาก็คือ ARSA นะครับก็มาจากอารักันโรฮิงญา Salvation Army อันนี้เป็นมุสลิมนะครับได้รับการสนับสนุนจากซาอุดิอาระเบียไม่เกี่ยวกับ AA หรือว่าอารักันอาร์มี่กองทัพอารักันนะครับแต่ว่าอยู่ในรัฐยะไข่นี่เหมือนกันงานนี้หลังจากดูท่าทีมานานนะครับกองกำลังเล็กๆก็เริ่มเปิดหน้านั่นคือสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้นะครับบวกกับแรงกดดันจากนานาชาติเนี่ยสร้างความหนักใจให้กับกองทัพพม่านี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับ